สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านนี้มีรัก Oracle บ้านแห่งความรัก วันนี้เรามาเจอกันกลางสัปดาห์เลยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือดีๆนะคะ หนังสือที่ทำให้เรามาฝึกการเรียนรู้ การดูไพ่ยิปซี การดูไพ่ทาโร่นะคะ เป็นของอาจารย์ณัชชา รัตนา ปานีรัตนาค่ะ ท่านอาจารย์ณัชชาปานีรัตนานามสกุลวงเล็บสะพัง แล้วก็หนังสือเล่มนี้จะแถมมาคู่กับอันนี้นะคะ ไพ่นี่กล่องไพ่แบบนี้ไพ่ยิปซีทาโร่อะค่ะ มีไพ่ทั้งหมด 78 ใบให้ได้เรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีมาให้เลือกทั้งหมด 5 ใบ แล้วก็จะมี คำทำนายให้กับทุกคนทราบว่าวันนี้นะคะ เราจะมาบอกว่าคนที่เข้ามาดูในวันนี้ทุกคนน่ะ เจ้าชะตาชีวิตอ่ะ คุณน่ะ มีการงานควรจะทำงานแบบไหน การเงินคุณเป็นเช่นไร และคุณจะมีความรักที่สุขสมหวังหรือเปล่า จะแถมให้ดูให้ด้วยว่าคุณมีความสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ที่สำคัญเลยเนี่ย คุณอาจจะประกอบอาชีพอะไรเนี่ย ไพ่เล่มนี้เขาจะบอก ทำนายคุณออกมานะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำนายกันนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน เจอกันนะคะ ใครเลือกกองไหนกันบ้าง 1 2 3 4 5 โอเค 1 2 3 4 5 มาดูกันนะคะ กองที่1 ไพ่ใบที่1 วันนี้เราไม่ได้อ่านเป็นกอง เราอ่านเป็นใบนะคะ ตัวตนของคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ ใบที่2 นี่เป็นไงใครเลือก ใบที่1 Nine of Pentacles ใบที่2 Nine of Swords มาดูใบที่3กัน Six of Swords Six of Swords ดูสิ นี่ใครเลือกใบที่3 ใบที่4 ใครเลือกใบที่4นะ Seven of Pentacles 7 เหรียญ ใครเลือกใบที่5มาดูสิ ว้าว เหรียญเพียบเลย Ten of Coin เห็นไหม ใบนี้ ใครเลือกใบไหนเมื่อกี้นี้ 2 อันนี้ต้องรวยแน่ๆเลย โชคชะตาเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ฟังนะคะ ค่ะ เรามาดูไพ่กองที่1กันเลยนะคะ ว่าเจ้าชะตาที่เลือกไพ่ใบที่1เนี่ย Nine of Pentacles ก็คือไพ่อัศวินถือเงินเนี่ย สัญลักษณ์เป็นหนุ่มนักธุรกิจ เป็นสาวนักธุรกิจ เป็นคนหัวการค้าทำธุรกิจส่วนตัว เหมาะกับเป็นนักหมุนเงินและสถาบันการเงินทุกระบบ สุภาพอ่อนโยน ใจดี ชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย รักสงบ ความมุ่งมั่นในจุดหมายทำให้เขาประสบความสำเร็จ มุ่งแต่ทำมาหากินซื่อสัตย์น่าไว้วางใจ การงานควรทำงานเกี่ยวกับการธนาคารสถาบันการเงิน เกี่ยวกับการเงินด้านการเงินของเจ้าชะตาชีวิตนะคะ เป็นคนร่ำรวย มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง ความรักมีครอบครัวที่อบอุ่น มีรักที่สมบูรณ์ รักเข้าอกเข้าใจกัน มีสุขภาพที่แข็งแรง อาชีพก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ เกี่ยวกับการธนาคาร เกี่ยวออกเงินกู้ เกี่ยวกับการเงินต่างๆอะค่ะ ไพ่อัศวินเจ้าชะตาจะเป็นคนอย่างนี้ มาดูกองที่2กันนะคะ Nine of Swords ไพ่เด็กถือไม้เท้า อ้อ no ไพ่เด็ก ไพ่ Nine of Swords ไหนนะ Nine of Swords เป็นไพ่ของอัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบเนี่ยจะมีสติ เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญ ฉลาด สติปัญญาดี คล่องแคล่ว ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆ กล้าสู้อย่างเปิดเผย ไม่ทำร้ายใคร ลับๆ ตรงไปตรงมา สู้อย่างมีซึ่งหน้าช่วยตัวเองได้ดี ตั้งตัวได้โดยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง เป็นคนรักจริงเกลียดจริง ถ้าอยู่ในการขัดแย้งก็จะแก้ปัญหาได้บางครั้งเหมือนก้าวร้าวยอมหักไม่ยอมงอ การงานคุณจะดีได้ด้วยตัวเอง ต้องต่อสู้ทุกรูปแบบ ด้านการเงินคุณจะได้เงินอาจจะได้ด้วยความยากลำบาก แต่ก็ฐานะจะมั่นคงในบั้นปลายชีวิต ความรักอาจจะมีการไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ อาจจะแต่งแล้วเลิก แต่งแล้วเลิกกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ สุขภาพปวดเมื่อยกระดูกแขนขา อาชีพก็ทำอาชีพได้ทุกอาชีพเลยที่ไม่ต้องอยู่กับที่อะค่ะ ในการเดินทางหรืออะไรก็ตามที่แบบอาจจะติดต่อสื่อสารอะไรไม่อยู่กับที่เดินทางตลอดอะค่ะ อาชีพที่เหมาะกับคุณ อาจจะเป็นสจ๊วต แอร์โฮสเตสนะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ เซลล์ ขายของพบปะลูกค้าต่างๆ แล้วเราก็มาดูกองที่3กันนะคะ กองที่3ก็คือคุณได้ ไพ่6ดาบ Six of Swords คุณจะเป็นลักษณะของคนนะคะ คนที่เจ้าชะตาที่มาเลือกไพ่กองนี้จะคุณค่อนข้าง คุณจะพบกับความยุ่งยากทั้งหลาย สักพักหนึ่งต่อไปคุณก็จะสงบสุขในชีวิต การเดินทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงกับสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ดีกว่าเดิม ตอนแรกอาจจะยุ่งยากแต่ต่อไปก็จะดีกว่าเดิม มีความสงบสุข มีงานหลายสาขาก็ต้องเหนื่อยกับการเดินทาง คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการทำงานหลากหลายสาขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปคุณทำงานมั่นคงขึ้น คุณก็จะมีความสงบมากขึ้นกับการดำเนินชีวิตของคุณ คุณจะเป็นคนลักษณะแบบ เจ้าชะตาจะเป็นคนที่แบบ ชีวิตแบบ ยุ่งวุ่นวายในตอนแรก ตอนหลังก็จะมีการหลุดพ้นไปได้ค่ะ การงาน งานก็คือเสมือนว่าคุณงานน่ะที่คุณทำอยู่ปัจจุบันน่ะมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีแต่ต้องใช้เวลานิดนึง การเงินก็อาจจะหมดเงินไปกับการวิ่งเต้นโยกย้ายบ้านถิ่นทำกินเปลี่ยนที่อยู่บ่อย ความรักก็อาจจะ ดีกันหลังจากไม่เข้าใจกันมานานแล้วหมายถึงว่าชีวิตรักก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า มีปัญหากับชีวิตรักในตอนแรกตอนหลังบั้นปลายชีวิตก็จะมีความสุข สุขภาพก็คนรักจะป่วย ภายในอีก 1-2 สัปดาห์นี้ค่ะอาชีพก็จะน่าจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการทางน้ำทางทะเลการขายน้ำเครื่องดื่มเปิดร้านคาเฟ่อะไรต่างๆเนี้ยค่ะเหมาะกับกองที่3นะคะ โอเค แล้วเราก็มาดูกองที่4กันนะคะกองที่4เนี่ยเจ้าชะตาที่มาเลือกไพ่กองที่4เนี่ยจะมีลักษณะของคนช่างฝันเป็นบุคคลที่ช่างฝัน วาดวิมานในอากาศไว้เยอะแยะจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่รู้ใจไม่ค่อยมั่นคงมีความไขว้เขวชอบเลือกมากรักพี่เสียดายน้อง เมื่อใฝ่ฝันก็ต้องลงมือกระทำและต้องเลือกอย่างระมัดระวังด้วยนะคะรู้ไหมอย่าไปหลงกับจินตนาการต้องคิดริเริ่มลงมือทำจึงจะสำเร็จอย่าเพ้อฝันอย่างเดียวต้องลงมือทำด้วยนะคะ การงาน คุณเป็นคนช่างฝันชอบวาดวิมานในอากาศใช่ไหมคะการงานก็คือ ลักษณะการงานที่คุณชอบคิดแต่ไม่ชอบทำเงินการเงินด้านการเงินคุณจะต้องลงมือทำถึงจะได้เงินเห็นไหมคะอย่าคิดอย่างเดียวต้องลงมือปฏิบัติแล้วเงินมันก็จะเข้ามาเอง คุณเป็นคนที่มีเงินได้นั่นแหละค่ะแต่ต้องขยันความรักก็โชคดีนะคะถ้ารอบคอบไม่คิดมากไม่เพ้อว่าจะต้องได้คนนี้ดีทุกทั้งรวย perfect อะไรเงี้ยคุณต้องเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณสุขภาพค่อนข้างแข็งแรงอาชีพก็คือจะเป็นพวกทำอะไรที่ได้ไม่นาน ดาราศิลปินนักร้อง นายแบบเดินแบบรับจ็อบสั้นๆอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันกองที่5นะคะ ใครที่เลือกกองที่5นะ ไพ่ใบนี้เหรียญเพียบเลย รวยบอกสถานะได้เลยว่าเจ้าชะตาของกองคนที่เลือกกองนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย คุณจะเป็นเศรษฐีพันล้านมั่งมีสีสุข หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายมาก เพราะบรรพบุรุษสร้างไว้เกินพอ ทั้งยังเก่งขยันอีก มีทั้งมันสมองที่ดีเลิศ จึงพรั่งพร้อมในชีวิตเพราะพื้นฐานที่ดี การงานที่เหมาะสมกับคุณ การงานที่เกี่ยวกับคุณก็คือการงานที่มั่นคงที่ได้รับช่วงจากบรรพบุรุษ การเงินสถานะทางการเงินร่ำรวยมหาศาลจากมรดก ความรักสุขสมบูรณ์ มีความรักที่อบอุ่น มีครอบครัวที่เข้าอกเข้าใจกัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อาชีพก็คือพนักงานแบงก์ ผู้จัดการแบงก์ นายทุนเงินกู้ เป็นต้นค่ะ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ Have a good time every day.